สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยไปงานสถาปนิกกันไหมเร็วๆนี้เนี่ยจะมีงานสถาปนิกนะครับที่เมืองทองธานีนะครับเรามาเกริ่นกันนิดนึงกันแล้วกันว่างานสถาปนิกนี่คืออะไรนะครับงานสถาปนิกเนี่ยมันเป็นงานที่เขารวบรวมอินโนเวชันนะครับผู้ประกอบการทางด้านการออกแบบนะครับก็จะแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องดูหนัง ห้องฟังเพลง ห้องแบบใหม่กั้นผนังแบบใหม่มี home automation animation โอ้โหเขามีแบบทุกรูปแบบเลยเป็นงานที่ทุกๆคนเนี่ยควรจะต้องไปดูเขาเรียกว่า innovation ใหม่ๆอะนะเพื่อจะมาเสริมสร้างให้กับไลฟ์สไตล์ของเราให้มันมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในงานนี้เนี่ยบริษัท Crazy Cinema เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่เขาจะไปออกบูธซึ่งครั้งนี้เขาได้partner ที่ดีมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ที เค Marketing เอ่ยนะครับ เอ อาร์ Technology และก็ Crazy Cinema นะครับรวบรวมกันที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แล้วก็เรียกว่า Innovation ใหม่ล่าสุด ที่จะออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เสพกัน เรามาลองดูทางด้านซ้ายของผมก่อนเลยนะครับ นี่คือทางด้าน Monitor Audio จาก ที อี เค Marketing ครับ จะเห็นได้เลยว่าทาง In-Wall ของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งออกซีรีส์ได้แบบว่าเรียกว่าเด็ดขาดออกจากกันเลย ตัวนี้เป็นแบบ beginner หรือว่า entry level นะครับ ตัวนี้ดูดุดันมาก แต่ราคาของเขาแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง ตัวนี้ไปหาดูได้ในงานนะครับ ซึ่งแน่นอน step up ขึ้นมาก็ตัวละ สองหมื่น กว่าบาท driver จะใหญ่มากขึ้นนะครับ tweeter ก็จะดีมากขึ้น แล้วก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าเป็นกล่องมากขึ้น อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ free air เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้คือพี่ใหญ่ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ in wall เหมือนกัน แต่ว่าเขาใช้เทคโนโลยีจากตัว Synergy มาใช้นะครับ ตัว driver เป็นแบบ Synergy ซึ่งคือตัว top of the line ของเขาหรือว่า Architect Series ของเขานั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกลางตัวนี้ Tweeter เนี่ยใช้แบบ ribbon ซึ่งจะให้เสียงที่โปร่งแล้วก็ใสมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนตัวดอกเนี่ยเป็น Kevlar เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เคลือบ สาม ชั้นเพื่อความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะครับทำให้เวลา driver เขาขยับตัวเนี่ยทำให้เกลียวของเขาเนี่ยไม่มีการบิดเบี้ยว ซึ่งก็คือไม่มีการเพี้ยนของเสียงนั่นเอง แต่ innovation ที่ทาง ที อี เค Marketing ขนออกไปเพื่อจะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักถึงเขาเรียกว่าเทคโนโลยีแบบใหม่ นั่นคือลำโพงในลักษณะของ Dolby Atmos นะครับ ตัวนี้เป็น driver ของ Synergy เช่นกัน แต่การติดตั้งของเขาเนี่ยเขาจะใช้แบบ Atmos ก็คือติดตั้งแบบ down firing แต่ถ้าสังเกตดีๆ ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมุมองศา เขาจะให้เสียงในแบบเฉียงลงมา เพราะฉะนั้นมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่าเวลาเราติดตั้งในลำโพงแบบ Dolby Atmos เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมีกรอบรูปหรือทีวีหรือเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนั้น แต่เราไม่อยากจะให้เสียพื้นที่ในการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัว หรือว่าไม่อยากให้แบบว่า ที่ตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นที่ฟังเพลงจ๋าดูหนังจ๋าอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเข้ามาตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับซึ่งมันจะสามารถให้เสียงในแบบลักษณะ front stage หรือว่าลำโพงที่เราตั้งอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็น bookshelf เอยหรือว่า tower เอยเนี่ยตัวนี้สามารถติดตั้งแบบ Dolby Atmos ซึ่งจะทำให้เสียงเนี่ยกระจายแล้วก็ได้มิติอย่างถูกต้อง นี่คือเทคโนโลยีที่ทาง ที อี เค นะครับเขาจะนำไปเสนอนะครับพอเราพูดถึงด้านเสียงแล้วแน่นอนภาพก็ต้องมาทางด้านนี้ของผมนะครับนี่คือ Aspect Ratio สิบหกต่อเก้า หรือ Projector ใน Size Scale ของ Projector ทั่ว ๆ ไปนะครับเราได้ทำการรีวิว Short Throw Projector จากทาง เอ อาร์ Technology ไปบ้างแล้วนะครับนั่นคือเทคโนโลยีของ Short Throw Projector ซึ่งจะใช้พื้นที่แค่ ยี่สิบเจ็ด เซนถึง สามสิบ เซนเนี่ยก็จะสามารถให้ภาพในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็สู้แสงเพราะว่าความสว่างเขาได้ถึง สามพันห้าร้อย ลูเมนเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้มันจะพิเศษยังไงในเมื่อเราออกงานทั้งทีเสียงเรามาแล้วเราได้เสียงที่แบบ clean จาก Atmos นะครับซึ่งทำเสียงในแบบเอียงองศาเข้ามาหาจุดนั่งชมใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าผมบอกว่า Aspect Ratio ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยที่งานนี้ทาง เอ อาร์ Technology นะครับจับมือร่วมกับ เอ ดับเบิลยู จะนำเทคโนโลยี Aspect Ratio สามสิบสองต่อเก้า ซึ่งจะเป็นจอที่แบบยาวมากนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องใช้โปรเจคเตอร์ถึง สอง ตัวมาต่อกัน ต้องใช้จอมาเย็บต่อกัน ซึ่งก็จะเห็นรอยเย็บเอ่ยแล้วก็ใช้เครื่องถึง สอง เครื่อง power ถึง สอง source เอช ดี เอ็ม ไอ ถึง สอง อันใช่ไหมครับ ตอนนี้ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้นจากการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของทาง เอ ดับเบิลยู นะครับโปรเจคเตอร์จากทาง เอ ดับเบิลยู สามารถโชว์ Aspect Ratio ที่ สามสิบสอง ต่อ เก้า ได้ สายเกมเมอร์จะต้องว้าวแน่นอนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ยังไม่มีใครทำแต่ เอ ดับเบิลยู และ Crazy Cinema ทำครับ แล้วพอผมพูดถึงเรื่องเกมใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่คือสำหรับสายคอเกมเมอร์ที่ผมพูดถึงนะครับ แต่เป็น gaming ในแบบ simulator นั่นเองนะครับ นี่คือ Driving Simulator ครับ ทางด้านซ้ายของผมนี่คือ cockpit แบบธรรมดา ธรรมดาเลย อย่างเงี้ยที่ทุกคนก็มี มีเกียร์ มีพวงมาลัย มีแป้นนะครับ สามารถเสียบได้กับ PlayStation เครื่องเกมอื่นๆ หรือแม้แต่ พี ซี ก็สามารถทำได้ แต่ทางด้านขวาของผมนี่คือความพิเศษแล้วที่ Crazy Cinema จัดสรรมาให้นะครับ นี่คือจอในแบบ สามสิบสองต่อเก้า ที่ผมพูดถึงว่าเราจะนำไปใช้ประโยชน์กับอะไรได้บ้าง ส่วนตัวนี้เป็น Cockpit หรือว่าเป็น Simulator แบบ Full Set นะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วย Suspension ถึง สอง แกนเลยทีเดียว นั่นก็คือซ้ายขวาหน้าและหลังนะครับ ตัวนี้ power โดย พี ซี นะครับ สเปคค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ตัวนี้จะถูกนำไปจัดโชว์หรือเปล่าฮ่าไม่ใช่ เพราะว่าถ้าออกงานแล้ว Crazy Cinema จะจัดเต็มกว่านี้ครับ นั่นก็คือเป็น cockpit ในรูปแบบของ สาม แกน นั่นก็คือซ้ายขวาหน้าหลังและขึ้นลง ตกใจไหมขึ้นลงเอาไปทำอะไร ขึ้นลงนั่นก็คือพื้นผิวของสนามนะครับ ถนนลูกรังนะครับ เอเปกคราวนี้นะครับ การขับขี่ในรูปแบบของ simulator จะสมจริงที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เจ้าตัวนั้นสามารถไปพบได้นะครับในงาน Architect นะครับในบูธของ Crazy Cinema ซึ่งคุณต้นนะครับจะไปพบกับเพื่อนๆทุกคน ผมจะไปพบกับเพื่อนๆทุกคน และผู้บริหารจาก ที อี เค Marketing และ เอ อาร์ Technology พวกเราจะไปอยู่ที่นั่นนะครับ อย่าลืมนะครับไปพบกับพวกเราในวันงานในวันที่ สามสิบ เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกระชาไปก่อนแล้ว อย่าลืมไปเจอกันในงานสวัสดีครับ